เดี๋ยวจะมาบอกทียิงไฟฟู่แกนใสงานเลนนะครับ เนี่ย ยิงให้ใสอย่างนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ให้ปัดเงาขอบนอกก่อนนะครับ เนี่ย ขอบนอกเราปัดเงาอะ เวลาเรายิงแกนใสข้างในมันจะเห็นนะครับ ว่าตรงไหนยังไม่ใสเราจะสามารถซ้ำได้ ไฟผมจะปัดประมาณ 2 เซนนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ให้แหลมนะครับ แกนหนาอย่างนี้เราจะเป่าทีละครึ่งครับ เป่าครึ่งนี้ก่อน รอบแล้วก็มาเป่าอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ยิงให้ไฟมันตั้งฉากกับแกนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่หมุน ไป นี่นะครับ ค่อยๆหมุนไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะใส่ครึ่งแล้ว แล้วเรายิงครึ่งนี้รอบ แล้วเราก็ไปยิงอีกครึ่งนะครับ ค่อยๆยิงไปนะครับ เนี่ย เราจะได้ใส่ครึ่งแล้ว แล้วเราก็มายิงฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วมันก็จะเห็นได้รอบนะครับว่าตรงไหนยังไม่ใส เราก็ยิงซ้ำได้นะครับ